เนี่ยแหละค่ะ เราเจอผีเสื้อตัวใหญ่มากเลย ถ้าเกิดเปิดแสงมันจะไม่ดี ตอนนี้มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดิ เอาจริงนะเนี่ย ตัวใหญ่มาก เท่าฝ่ามือเราเลยอ่ะ หรือเปล่าวะ เออ เท่าฝ่ามือเราเลยอ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก เท่าฝ่ามืออายุเรา 9 ขวบนะ เท่าฝ่ามือเลยอ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่มาก โอ้ my god ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มาก ถ่ายคลิปลงยูทูบอะดิ ถ่ายได้นะ
เออ
ตัวใหญ่มาก อื้อหือ ใหญ่เท่ามือเลยอ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มาก ไม่อยากจะเชื่อ ตัวใหญ่มากเลย
อะไรใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่ขนาดเลยอ่ะ
อ่ะ ไหนดู
อะไรกันน่ะ
ตัวใหญ่มาก
พี่กุ้ง
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากนะ ตัวใหญ่มาก
เป็นลูกมันออกมาเดี๋ยวผมกี่บ้านก็เป็นแมงบงกันน่ะ
ตัวใหญ่มาก
แมงบงตัวใหญ่อะ
เฮ้ย น้องงาม ไอ้ข้างล่างนั่นมันคืออะไรมัน เออ ไข่มันเนี่ย เห็นไหม มันไข่มาอยู่ในบ้านเนี่ย
ไข่
ไข่มันนะลูก
นั่นเป็นแมงบงในบ้านในเบิกอะ
ไข่เต็มเลยอ่ะ
นั่นนะลูก พูดด้วยน่ะ เห็นไหม เต็มบ้านเลยน่ะ
โอ้โห เต็มเลย ไข่เต็ม
ไข่เขาต้อง
ดูดิ ดูดิ
อัน
โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ในเมล่าไม่ได้ถ่าย
อ่ะ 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 พอ เท่านี้ก่อน
ถ่ายที่ไหนล่ะ
โอเค
บ้า เมล่าก็แบบปั๊บป้องมาเจอ เห็นแต่ตัวเอง
เท่านี้ ลาไปก่อน ขอให้สุดยอด
แล้วลงยูทูบเลยนะลูก
ไปละ บ๊ายบาย